พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจ ตอนที่ 283 ฮึ แล้วทำไมเจ้าถึงกลัวสายฟ้าสีม่วงนี่ล่ะ เจ้าเคยเห็นมันมาก่อนอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยนะ มันแปลกจริงๆ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ข้าเคยเห็นมัน แต่แล้วข้ากลับกลัวมันตามสัญชาตญาณ เพียงแค่เสียงฟ้าร้องเนี่ย ข้าก็กลัวจนตัวสั่นแล้ว มันไม่ใช่สายฟ้าธรรมดาทั่วไปที่ข้าไม่ชอบ แต่เจ้าเนี่ยข้าถึงกับกลัวมันเลย มันเป็นไปไม่ได้ การที่ใครคนหนึ่งจะกลัวอะไรสักอย่างตามสัญชาตญาณ อย่างน้อยก็ไม่ควรจะกลัวมากถึงขนาดนี้ หรือว่าบางทีจะเป็นความทรงจำที่ส่งต่อมาจากบรรพบุรุษ ซานซี่น้อย ใครคืออาจารย์ของเจ้าหรอ ที่ฝึกให้เจ้าน่ะแข็งแกร่งขนาดนี้ ข้าไม่มีอาจารย์หรอก งั้นเจ้าทำยังไงล่ะ เจ้าถึงบรรลุพลังระดับขั้นแก่นสวรรค์เมื่อ300 ปีที่แล้ว ข้าไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่ที่ข้าจำความได้ ข้าก็อยู่ในระดับแก่นสวรรค์เรียบร้อยแล้ว และข้าก็ไม่มีเพื่อนสักคนเลย ข้าไปหาสมุนไพรตามลำพังตลอด นี่มันแปลกมากจริงๆ หรือว่าเจ้าเด็กเนี่ยจะไม่ใช่มนุษย์ ถ้าพูดกันโดยทั่วไปแล้ว มนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้น ผ่านการฝึกฝนและการเข้าใจเส้นทางของเต๋าแห่งสวงสวรรค์ แต่ว่าก็มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่แข็งแกร่งตามธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นพวกภูตอสูร และยิ่งถ้าเป็นพวกที่สามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ด้วย พวกนั้นน่ะก็ได้ยิ่งแข็งแกร่งมากกว่าพวกภูตอสูรทั่วไป ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ งั้นดินแดนธรรมดาธรรมดาที่เหล่าจอมยุทธที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปล่อยปละละเลยไม่ได้สนใจ มันก็เป็นดินแดนที่น่าสนใจเลยไม่ใช่หรอ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ ในเมื่อมันมีสุดยอดจอมยุทธถึงระดับนั้น พ่อบุญธรรม ข้าจะใช้จมูกของข้านะ ในค่ายกลภาพลวงตาก่อนหน้านี้ ข้าก็มองทุกอย่างทะลุปรุโปร่งด้วยจมูกของข้าเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรสามารถหลอกประสาทการดมกลิ่นของข้าได้ ข้าจะหาทางออกให้พวกเราภายในพริบตาเดียว ที่เนี่ยมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ มีแต่เพียงทรายเท่านั้น ถ้าค่ายกลเนี้ยมีจุดอ่อนอย่างที่ว่าจักรพรรดิแห่งสวรรค์เนี่ยไม่ถือว่าเป็นคนโง่เลยเหรอ อย่างกับขังตัวเองไว้ แล้วก็เอากุญแจห้องขังโยนทิ้งไป ข้าเจอบางอย่างแล้วพ่อบุญธรรม ข้าได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่คุ้นเคย ตามข้ามา ว่าไงนะ นั่นน่ะเหรอ ที่เจ้าเรียกว่าทางออก ใช่แล้ว หมับ เดี๋ยวก่อน กลิ่นคาวเลือดรุนแรงมาก ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ข้ามีกูซานตงอยู่ ไม่งั้นน่ะ ข้าคงจะตายไปแล้ว ถ้าข้าติดอยู่ในค่ายกลภาพลวงตานั่นเพียงลำพัง ซานซี่น้อย เกิดอะไรขึ้นหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าได้กลิ่นของมันเพียงเท่านั้น แล้วจู่ๆหัวใจของข้าก็เกิดโศกเศร้าขึ้นมาอย่างทนไม่ได้ เสาสีแดงนี่มันอะไรกัน ทำไมมันถึงทนการผ่าของสายฟ้าสีม่วงนี้ได้มากมายขนาดนี้ โดยไม่มีแม้รอยขีดข่วน และมันถึงขนาดทนต่อสายฟ้าระดับ 12 ได้เลย ความจริงที่ว่าเสาอันเนี้ยตั้งตระหง่านอย่างแข็งแกร่ง อยู่ต่อหน้าสายฟ้าพวกนั้นได้ มันต้องมีความพิเศษมากแน่ๆ งั้นก็หมายความว่าในท้ายที่สุดจักรพรรดิแห่งสวรรค์เนี่ยก็เป็นคนโง่จริงๆ ที่ปล่อยให้มีเสาใหญ่ๆ และส่งกลิ่นแปลกแบบนี้อยู่ แน่นอนว่าต้องมีใครสักคนน่ะหามันเจอจนได้ กลิ่นนี่มันมีพลังภายในผสมกับบางอย่างที่มันดิบเถื่อน เจ้าเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นส่วนจากภูตอสูรนั่นเอง ไม่ใช่สิ นี่มันอสูรศักดิ์สิทธิ์นี่นา ในอดีตกาลมีอสูรศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าผู้ปกครองท้องนภาไม่เคยพ่ายแพ้แก่ผู้ใด ต่อให้จอมยุทธขั้นสูงสุดของระดับจักรพรรดิก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมัน ผู้ที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของพวกมันได้นั้น มีเพียงสามจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุด เจ้าอสูรนี่เป็นหนึ่งในห้าอสูรศักดิ์สิทธิ์แห่งอดีตกาล กิเลนทะยานฟ้า จักรพรรดิทั้ง10ที่มีชื่อเสียงในอดีตกาล ไม่มีใครเลยที่รู้ว่ากิเลนทะยานฟ้าจะมาอยู่ที่นี่ และหลังจากที่มันสิ้นชีวิตลง ขาของมันน่ะก็ยังยืนตระหง่านแข็งแกร่งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และสำหรับผู้ที่ฆ่ามัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ ผู้เป็นเจ้าของสายฟ้าสีม่วงระดับ 12 และดวงตาทองคำ หรือว่าที่นี่จริงๆแล้วจะไม่ใช่ดินแดนที่หลงเหลืออยู่ของจักรพรรดิแห่งสวรรค์ แต่กลับเป็นโรงเชือดแทน ฮะ ซานซี่น้อย เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็เพราะม่านแสงสีแดง ที่แผ่ออกมาจากขาของกิเลนทะยานฟ้านี่ ถ้ามันเกิดล้มลงมาแล้วก็ พวกเราอ่ะได้ตายกันหมดแน่ แต่ว่าข้าทนไม่ได้จริงๆ ที่ต้องเห็นมันน่ะ โดนสายฟ้าสีม่วงผ่าอยู่ตลอด ข้าทนความโศกเศร้านี้ไม่ไหว ความโศกเศร้าอย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว กูซานตงเนี่ย เป็นลูกหลานของกิเลนทะยานฟ้านี่เอง ไม่แปลกเลยที่พลังของเขาอ่ะ จะน่าเกรงขามขนาดนี้ และเขาอ่ะยังรู้สึกผูกพันกับขาของกิเลนทะยานฟ้านี่อีก ทุกๆอย่างอ่ะมาสอดคล้องกันหมด ซานซี่น้อย ถ้าเจ้าอ่ะไม่อยากให้มันร้องไห้อยู่บนสวรรค์ เจ้าจงหยุดซะเถอะ ถ้าข้าตายอ่ะ มันก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเจ้าตายอ่ะ ก็ต้องรู้สึกเศร้าเหมือนกัน ทำไมกันล่ะ เพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้หรอก ที่อยากจะเห็นของลูกหลานของตัวเองอ่ะ ตายโดยเปล่าประโยชน์ นี่ท่านหมายถึง เขาอ่ะ เป็นญาติข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้สึกถึงความโศกเศร้าที่ไม่สามารถทนได้ ในตอนที่เจ้าอ่ะ เห็นขาของกิเลนนี่ถูกสายฟ้าสีม่วงผ่าใช่ไหม เจ้าไม่คิดเหรอ ว่าเจ้าของขาอันเนี้ย จะรู้สึกโศกเศร้ายิ่งกว่า ถ้าขาอันนี้ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้จากสายฟ้าสีม่วงนั่น เฮ้ย <coughs> พ่อบุญธรรม ดูเหมือนว่าข้าอุตส่าห์รอดจากทางเข้ามาได้ เพื่อมาตายอยู่ข้างในนี้นะ พ่อบุญธรรม ท่านต้องไม่เป็นอะไร พวกเราอ่ะเพิ่งจะเป็นพ่อลูกกันเองนะ ซานซี่น้อย ในแหวนวงเนี้ย มีสมุนไพรอยู่มากมาย รับมันไปซะสิ ข้าหวังว่าเจ้าจะโตไวๆนะ ด้วยความแข็งแกร่งตามธรรมชาติที่อยู่ในสายเลือดของเจ้า เจ้าจะออกจากที่นี่ไปได้ในสักวันหนึ่ง พ่อบุญธรรม <laughs> ข้าทำตัวชั่วร้ายมาตลอดชั่วชีวิตของข้า และไม่เคยทำสิ่งดีๆเลยสักครั้ง แต่ว่าก่อนที่ข้าจะตายเนี่ย ยังมีใครบางคนร้องไห้ให้กับข้า แค่นี้มันก็มากพอแล้วแหละ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ